มันเบิ่งสภาพมันบ่ได้เลย
เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากมาแต่เบิ่งดินบ่าวภูก็ตามที่เห็นแหละ
บ่แอนพาวโอ้ย
สภาพ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาล่าง อยู่เฮือนบ่น้อย
ล่างอยู่มันไปบ่ได้มัน
แม่น
ไปบ่ได้
เปื้อนแฮง
แม่นแม่น
มันแล่นบ่ได้เลยมันหนักแฮงเลยนี่ดินคือเหนียวแท้นี่บ่ล่างบ่ออกเลยนะ
ตัว เหนียวเนาะ
ออกจากซ้ำเลยนะ
โอ้โห
คือว่าไปเบิ่งดินนี่แต่เบื้องต้นบ่เห็นว่าถ้าได้งบประมาณซื้อดินแล้วเพิ่นสิซื้อลาบงัวเลี้ยงให้กิน
ลาบงัวให้กิน
สุดท้ายบัดนี้
บ่ได้กิน
บ่ได้กินพี่น้อง
บ่ได้กินลาบงัวซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่นเพราะว่าดิน บ่ได้แล้วพี่น้องเนาะ
ให้
เพราะว่าตอนนี้ก็ดินทางญาติหรือว่า พี่น้องของแม่บาปูหรือว่าน้าสาวอะไรพี่น้องเลย เพิ่นว่า ตัดสินใจเด็ดขาดบ่ให้แล้ว ถ้าว่ามี พ่อบาปูยังอยู่แหละ เพิ่น บ่อยากตัดสายสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์ของพ่อกับลูกอะไรพี่น้อง เพิ่นเลยว่าบ่ให้
เพิ่นก็มีเหตุผลบ่อยากให้
แม่น
พ่อกับลูกแยกทางกันนั่นแหละ
หรือว่าเพิ่นอาจจะมีเหตุผลอื่นกับบ่ฮู้นำเพิ่นแต่ว่าเพิ่น ว่ามาแบบนี้เนาะว่าเอ็น
เฮาก็
เขาก็ว่าตามเพิ่นเว้าเนาะ
เอาตามที่เพิ่นตัดสินใจแหละเฮาก็สิไป เป็นพ่อกับลูกก็ผิดกันเฮาให้เป็นบาป
แม่น
เอาไปมาจากซอยหมู่ในบุญเพิ่น
บาป
สุดท้ายมาเฮ็ดให้เพิ่นแยกทางเป็นบาปซ้ำ
เพิ่นผิดกันเนาะ
ผิดกันแล้วบัด
แม่น
ก็ มีแต่ปล่อยเพิ่นอยู่ตามมันซั่นแหละ
มีแต่ว่า คันว่าผู้ใหญ่เพิ่น
คักเนาะบัดนี้ น้ำแห้งเนี่ย
สิซื้อให้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะบ่เอ็นเนาะ
แม่นๆแล้วแต่เพิ่นพิจารณาบัด
แม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อให้ก็ตั้งให้ทางบ่ผู้อยู่ไปตามอาณาตามเรื่องของเราก็แล้วแต่เพิ่น
เดี๋ยวข่อยจะขับล้างรถเด้อมื้อนี้เด้อ ล้างให้เบิดทางกันเลยได้
โอ้ยคันว่าบ่แอน ล่างรถนี่คันข่อยถึงเลขนี่หับห้องกินเรียบ150
แห้งอีหลีเด้อน้ำนี่ป๊าด
คักขนาดเลยบาดนี่เนาะ ตัว
ถือว่า มื้อนี้นั่น
ล้างรถ
ล่างรถพี่น้อง เรื่องดินนั้น บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้บ่ได้
พี่น้องเพิ่นบ่ให้แล้ว
พี่น้องมื้อนี้มาล้างรถ
แม่น
หายากไหมพี่น้องคลิปล้างรถนี่
บ่ค่อยมี <laughs> ยากหลายพี่น้องเอ้ยทางไปก็ได้คืออย่างพี่น้องเห็นนั่นแหละ
บ่มีได้
ทางไปหาบ่าวภูก็ได้
โคตรยากเลยบ่ได้ว่ายากหลายทั้งยากแน่
ยากอีบ่
แม่นยากแฮง
เอาไป
มีแต่ว่า มีแต่ข่อยแหละกับเจ้า
เป็นผู้อื่นเขาบ่ไปบ่หมอแอน
แม่นคนอื่นเขาบ่ไป
โดย
มีแต่บ่เอ็นกับบ่าวกับไผเลยสู้ขนาด
แม่น
เพื่ออยากให้พ่อแม่พี่น้องมีบ่อยู่บนเช้าฮะ
บัดนี้ข่อยถอยแล้วบัดนี้ฮะ บัดนี้ข่อยถอยแล้วว่าครับเป็นแล้วนี่
เพิ่นบ่ให้แล้วก็บ่ได้ไปแล้วเฮาก็ได้
แม่นเพราะว่า
สิโจะแล้ว
ไปก็ไปยาก
มีแต่ถ้าเพิ่นพิจารณาใหม่
แม่น
จังว่ากันอีกพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันก็ยากก็ดีได้พี่น้องทางไปหาปลาปูนะ คันทางง่ายก็สิไปดูอยู่เนาะบ่แอน
แม่น
โอ้ทางยากง่ายนี่ ก็สิไปจอบอยู่
แม่นอันนี้ไปผู้หนึง
เช้าสองแรงสองโลดแล้ว
ไปผู้เดียวอันฮอดบ่อยากไปข่อย
ข่อยไปมื้อหน้าข่อยกลับข่อยไปผู้เดียว
แม่นแท้แบบนี้
ข่อยไปบ่ได้
คือเห็นแล้วแหละ
ล่างรถเรา
คือเห็นแล้วรถจักรเขาเจ้าถิ่น
ที่รู้จัก
เนาะ พี่น้องทางนะ
เหนียวลีล่างจะออกนี่ก็ได้
ทางจริงเนาะ
ติดกับลีหล่อนะ
คักเลยแอน
มันนี่พาลุยขนาดมันนี่ฮะ ลุยเกิน
พาลุยไปบ่ได้
มาตามเชือกกระลาบแต่ข่อยจะเป็นนี่
มันลาบแล้วตัวสุดท้ายแล้วนี่นะ มันไม่เจอที่สามแล้วเจอสุดท้ายนี่
เชือกสุดท้ายบ่
เจอสุดท้ายแล้วไปหาบ่าวภูนี่
เป็นแน่นี่เนาะ
นอกจากว่า ตกลงกันได้มีแต่ว่านัดกันออกมานอกอย่างเดียวได้บัด
บัดนี้นี่นอกจากว่าชื่อดินชื่ออย่างไรไปอพยพเราออกมาเลยไป
ถ้าว่า
แม่โอ้
คันว่าเพิ่น นั่นพี่น้องเลย
นั่นเนาะถ้าเพิ่นพิจารณาเอานะ
ถ้าเบิ่ง 0.5% เรื่องทางยากเพิ่นนี่ 0.0 พี่น้องบ่เอาแล้ว แต่ว่าเรื่องผู้ใหญ่เพิ่นจะซื้อดินให้บ่าวภูนี่ก็ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มันคือเหนียวแท้นี่
เพิ่นจะซื้อให้หรือว่าบ่ซื้อให้ก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นตัวนี้เนาะเฮาก็ได้แต่
แม่
ได้แต่เป็นอันนี้แหละทำให้พี่น้องเอ้ย
ถามให้ ได้แต่ถามให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่าถาม พี่น้องหรือว่าถามญาติบ่าวภูแน่ว่าซั่นบางเทื่อเพิ่นอุปถัมภ์หรือว่า ให้บ่าวภูนี่มาอยู่ เฮ็ดง่ายๆแบบว่า เอามาอยู่ในสำมะโนครัวนำจังซี่นะพี่น้องเลยแต่ว่าไปยังบ่ทันฮอดที่ให้ที่หน้าเพิ่นทำพ่อเพิ่นอยู่กลางทางพี่น้องเลยก็เลยถามว่า อยากมาถามเรื่องบ่าวภูเพิ่นก็เว้าเองเลยว่าบ่ให้แล้ว โดยที่ว่าบ่ได้บอกว่าจะไปถามเรื่องดินเรื่องดอนได้พี่น้อง ทางนั้นมาถามเพิ่นก็ว่าบ่ให้แล้วเด้อว่าเท่านั้นเพิ่นเว้าพี่น้อง
ฟันได้บ่กับไผ
เพิ่นเว้าคำเดียวบ่ให้
แม่นเพิ่นว่าบ่ให้แล้วเดี๋ยวยา
คำเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ก็
บ่จักแน่ว่า
บ่จังได้ว่าเอารถไปแล้วกลับมาบัดนี้
บ่ได้ว่าอีหยังมากมายนี่
บ่ ทางยาก เบิ่งหนทางแล้วก็ อู้จักสิว่าจังใดพี่น้อง
เหนียวอีหลี
เมื่อมาฮอด จุดนั้นแล้วรถ เข้าไปวิทย์แล้วบัดนี้บ่อยากกลับมาเลยบัดนี้ฮะ บ่ได้ยินบ่ข่อยว่าให้ชุมเจ้าไปซะว่ากลับบ่าวน้อยข่อยสิกลับว่ะ มัน นั่นแฮงนะเนาะ บ่แอนบัดบ่ยอมบัดนี้พี่น้องอยากให้ไปนํกัน
แม่นแล้วไปนำกันมันจะพูดจักบ่เด้
ฮู้จักทุกยากบ่
แม่นเราจะทุกยากนะ
ทุกยากก็ฮู้จักสบายก็ฮู้จัก
แม่นเราทุกยากเราทุกลิ้น
โคตรทุกข์เลยเดี๋ยวนี้นะเจ้านี่ พาลุยขนาดขี้ตมกลัวฮอดดำนา ถูกแน่เนาะไปเนาะทางเนาะบัดนี้เนาะ ไปบ่ได้
บางไพ่บ่ได้ล่างจะเสื่อเลยนี่
ล่างเมื่อวานนี่เด้
นี่อะไร
แม่น
เปื้อนแฮง
เพื่อนอะไร เบิ่งว่ารถเขาเจ้าจอดทหารเขาเอาขึ้นก็พอแล้ว ทำนั่นแหละ ลม ทำไรเจ้าวะ แล้วให้บ่าวน้อยแล้วไปทีเดียวโอ้ยใครจะกล้าไป
ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่น้อยอยากไปคู่มืออยู่กับเสาแหล่ก็ได้ไปเจ หาเราอยู่
ไปหากันไปยากเนาะ
คืออย่างพี่น้องเห็นแหละทางโอ้ยากหลายพี่น้องเอ้ย ยากหลาย
มันจะออกมาตีนมันเหนียวเอง
ดินเหนียวดินดาบพี่น้องเลย
บ่อยากให้ล่างซอยบ่
บ่ มักล้างรถ
ขอแอนหับ
พอเห็นยูทูบผ่านเขามีไปล้างรถอยู่นั่นนี่ ต้องการบ่พี่น้อง ติดต่อมาด่วนเด้อ เด็กล้างรถ อุ้ยผมชนะตัวเอง ล้างมัน มันเบาๆแน่เนาะ
มีแต่รอฟังทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมา อันติดต่อมาทางหมอแอนเนาะ
โดย
ว่าเพิ่น จะพิจารณาแบบใดพี่น้องเอ้ยในเมื่อว่าทางพี่น้องเพิ่นนี่ คำเดียวเลยพี่น้องบ่ให้แล้วเท่านั้นจบ บ่อยากเว้าหลาย บางเทื่อก็อาจจะมีเหตุผลของเพิ่นก็
เขาก็บ่กล้าไป
เฮาก็บ่ฮู้แม่น
ถามเพิ่น
เฮาก็สิบ่กล้าไปจ้อจิ้มเรื่องภายในครอบครัวเพิ่นเนาะ
โดยมันสิผิดกันได้
แม่นเดียวจะว่าเป็นน้ำเฮาอีกไปยุไปแย่ให้เพิ่นผิด กัน
ใส่ได้ยังนี่คือแห้งแต่เนี่ย
เร็วกัน นี่ก็บ่คักอีกพี่น้องเลย
ได้นี่แหละธรรมดาเด้ได้นี่แหละทั่วไปนี่แหละ
ว่า คลิปนี้นี่เป็นคลิ
คลิปล้างรถพิเศษ
ป ผจญภัยกับแม่เนี่ยบุก มาแต่จมผู้
หายากเลยเนาะ
แม่น
หายากแหละ
ถ้าไปแต่ละมือ ลุยจมนั่นนี่สามมือก็เบิดได้สเตอร์ เพี้ยน
เปลี่ยนแล้ว
น้องบอยเอ็น
ล้างเลยล้างเลยคักๆเลย
คันคนบ่ลุยบ่แอนเพิ่นกับบ่ชวนนะ คนอื่นก็หลายอยู่เพิ่นบ่ชวนคนบ่ลุย ไปเลยกะ บางเทื่อก็ไปแล้วก็ลักเมื่อปะ บางเทื่อไปทางยากเลยก็ลักเมื่อปะเลยเพิ่น
ผู้อื่นเขาสิบ่มานำบ่แบบนี้
โอ้ยเข้าไปทีเดียวหลับวับ
เขาก็ไป นกน้อยนกใหญ่ว่าซั่นซะ
เขาบ่ได้สนคนอื่นเขาบ่อยาก ไปน้ำเจ้าคันวิวบ่ขึ้นคือข่อยนี่ให้เต็กแล้วใครจะไป ล่างคักหลายนะมันสิเกลี้ยงโพด
มันเหนียวเนาะบ่แม่นเนาะ
ที่ไม่ฉลอกว่า
มันสิงามเหมือนอื่นดอก
รถก็รถ รถก็รถ
โอ้พี่น้อง
ปัดมาล่างแล้วเนาะ ไม่แล้วบัดนี้บอล แอนล่างนี่
ขายบ่ไป5,000ล่างใหม่เลย เออ
2,000 บาท
ตั้งขายเลย มื้ออื่นเลยค่อยมาจ่าย
ตัวนี้มันต้อง กินน้ำสงกรานต์นี่ครับ
เวลาอยู่นี่สงกรานต์กับคุณแล้วผู้ ไปเป็นฟองหมดแล้วเนาะ มันหลายคน คลิปนี้คลิปพิเศษล่างรถเบาเอ็น ล่างรถให้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นพาลุย
คลิปพิเศษเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ
หมู่เลยชวนกลับแหละ
คลิปล้างรถบ่ได้มีหยังดอกนี่
กลับแล้ว ไป
บ่แอนบ่เป็นคนผิดบ่เลย ยังไม่ได้ป้ายบ่รถเจ้านี่
ยัง
จักเดือนแล้วนี่
โอ้ได้ปีแต่ได้บ่แม่น
คือยังไม่ได้ป้าย
ยังบ่ได้ไปเอา <laughs> ป้ายออกเถิงแล้ว
ตู้ไปเอาน่ะเพิ่น อันนั้นแล้วจักเพิ่นเอาไปขายแล้วจัก
ดูไปเอาเนาะ มันได้กลิ่นบ่จัก
แม่นเพราะว่าคันเฮาไปเอาแล้วเพิ่นสิ เพิ่นบ่ได้ไล่ย้อนหลังบ่คันเฮามีข้อมูลคันบ่ไปเอา
บ่ได้ผิดกฎหมายบ่
บ่ผิด กูรักแปดบ่ได้
คันเฮาบ่เอานี่ก็บ่ผิด
บ่ผิด
ลักแต่บ่ไกลดอกแต่เก่าไปอยู่เลย มึงถามรถเก่า
ยังบ่มีเวลาไปยิง
เดี๋ยวนี้แล้วเนาะ
ไปเอามา
ยังบ่มีเวลาเดี๋ยวเข้าไปสิ เอามายิงพี่น้องเอ้ยไปรถบ่น้อยก็ยังบ่ได้
ล่างบ่แล้วเทื่อจาก
ยังบ่มีเวลาไปเอาออกแล้ว
ข่อย อยากล่างนั่นได้ข่อยบัดนี้
ออกแต่ 3 เดือน
ข่อยล่าง ตีนข่อยได้บัดนี้มันอันนั้นโพดเด้นี่
หลังจากซื้อรถมาก็3 เดือนก็ได้ป้ายแล้วนะแต่ว่าทางบ่น้อยยังบ่มีเวลาไปเอาอยู่ป้ายรถก็ได้
สีออกเบิดบ่จังเนาะ
ขี่รถจุดที่ห้างนี่ยังบ่มีป้ายใส่พี่น้องบ่มีเวลาไปเอา คลิปนี้ล่างรถพี่
คลิปล้างรถนี่สิได้
แม่น 20 นาทีได้พี่น้องเอ้ย
มีพี่น้องเบิ่งอยู่บ่พี่น้องเอ้ยนี่สิได้ฮอดอัน
แม่น
100 คนนะแม่
เป็นจะได้มาแอน
100วิวอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ย
เหตุ ต้นปลายสาเหตุก่อนเจ้าสิเอารถมาล่างนี่บ่แม่นว่าขี่มันเปื้อนแล้วมาล่างบ่หรือว่า
บ่แล้วเปื้อนเมื่อกี้นี่เลยนะ
เป็นไปมาจังไดจึงมาล่างนี่คือว่าดูมันแท้มื้อนี้แต่เก่าคือมีแต่ขี่กับขี่เปื้อนล่าง เนาะ
เปื้อนลายมันนี่นะ โอ้รถใจให้เปื่อยครับ
คันอยู่เอามันสิบ่ ลง ลึกปานใดคือรถเจ้าข่อยบัดข่อยขี่ได้ลงไปมันลึกปานน้ำหนักข่อยป้อมบ่
รถลุยเลยรถบอกคำไพ่นี่ป้า
บ่ไม่ลุยเนาะ คอยแพงมันได้รถคันเดียวนะ
ข่อยก็แพงอยู่รถคันเดียวในห้างเลยนะ
อายุเจ้า
มันห่างข่อย ผู้ใจอยู่เลยนี่ฮะถ้าว่ามันจะแล้วผมมีเงินสอบเงินแกง
น้ำครับ ก็น้ำบ่น้อย งาม น้ำแห้งนะพี่น้อง
ทำผูข่อยช่วงไว้แล้วมันแห้งแค่ออก แต่ว่า จะล้างรถเจ้าให้มันงาม เอาน้ำมันแห้ง
แห้งหักอยู่เนาะ
แมนหรือว่ายามแรงนี่ก็แห้งบ่
จำนี่
แห้งมันสิตลอดบ่
เสมอบ่ โอ้ขับได้นั่นน่ะ คือในเฮือนนั่นบาดฮอดยาม
คอยพูดบ่
เดือนหาเดือนหยังแล้วเทื่อกับมันแบบว่ามันบ่อยากแห้งปานใด
เป็นบุกุ้มเลยแม่
น้ำมันใส่หลายคนพร้อมกันเลย คันยามนี่แห้งโพดยามนี่
อาบน้ำบ่มาเนี่ย
น้ำอ่างบัดนี้บ่แอน
อ่ะ
น้ำอ่างอะไรมา
เอา
โพดออกนะหัวมันน่ะมันแห้งโพดนี่
นี่แหละมันคักบอกคำไพ
เอาไว้เอา
ฮะ
เดี๋ยวล่างตีนมัน
ล้างตีนก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัว
ล้างตีนแล้วป่ะนี่พี่น้องนี่มันเปื้อนโพดอะไรนี่
ไปยิงน้ำกับทอรถแล้วมึงมันจะตายกันหน่อย มันมาตายอยู่เนาะ
จักว่าย่ำตายงั้นล่างกับทอรถ
ได้จักปีแล้วบ่แอนรถนี่
เจ็ด
7 ปีแล้วบ่นี่
แม่ 2017
ล่างตีน ไปลุยขี้ตมปลาอ้อยมัน กูฮอดเทน่าพี่น้องเลย
ตีนบอกไทยนี่จนขาว
จากตีนดำเป็นข่าวเลย
ลงอย่างขี้ต้ม เออ ปอพี่น้องเอ้ย
สู้ได้พี่น้องว่าคงวางกะ แม่นเพิ่นว่าสิซื้อลาบมวยกิน ว่าคันว่าไปเว้าเรื่องดินเรื่องดอนได้แหละเพิ่นว่า
ซื้องัวหน่อยละงัวหน่อยแม่
มื้อนั้นเลยว่าซั่น ว่าจะได้ดินปุ๊บเลย เอาเลยว่าซั่นบางมื้อจะบ่ได้กินข้าวเช้า นั่นน่ะ
มันถึงยังไงมัน แต่เขาเทียนบ่เนาะ ไม่ใช่เพื่อนคือเก่าล่างรถน้องเพื่อนคือเก่า เฮ้ย
เออ สตาร์ท
มันคือตัดเองมันนะ
จังหวะ
แล้วเจ้าเล่นแฮงมันก็สตาร์ทอย่างมันแล้ว น้ำเขาอันนั้นมันแหละสตาร์ทแล้วบัดนี้เฮ็ดได้บ่เอ็นบัดนี้
ตายเพราะว่าตาย
บ่ตาย
มันก็สตาร์ทเองมัน
มาดิ แม่นบ่มึงดูตัดมึงดูหมอแอน ได้บ่ ว่าได้ช็อต
ได้สดบ่ว่าติ
บ่แม่นดอก แม่นดอกได้สด
มันคือสตาร์ทเองมันจ้ะ มันเกี่ยวติเนาะ
ไฟมันแห้งวะ ไฟมันแห้ง
เลย
โอ้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ฮะ ตั้งพากันบ่มีเวียกมา ล้างน้ำมาอังบ่ที่แถม
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยมื้อนี้เนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังคำปึ๊บพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องมีบ่ FC เพิ่นสิว่าโอ้ยตั้ง พากันบ่มีเวียกแล้วอันนี้
โอ้ล้างรถได้ขึ้นพันได้ฮอดพันอยู่บ่
พัน
พี่น้องเอ้ย
เบิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ
จะได้ฮอดพันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยล้างรถก็ได้
ได้อยู่บ่ 100 รถ200อยู่น้องเลย ล้างรถพี่น้อง
คลิปล้างรถก็สิได้ฮอดพันวิวบ่
ตั้งใจว่าจะไปหาพี่น้อง
ได้500นี่ก็ยังดีแล้วได้500
ไปของยากแล้วบัด
เรียนล่ะเรียนสามคน
พ่อเพิ่น
เออได้500นี่ก็ยังดีแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้
แล้วพี่น้อง
สตาร์ทเองเป็นที่สตาร์ทเอง
เร่งแห้งคนบ่เนาะ
ว่าวันนี้สตาร์ทเองอีก ฮะเปิดกระแจสตาร์ทเองเลย
รถบ่แอน
อันตรายแฮงเลย
รถบ่แอนจนอันนั้นเลยเนาะเลย
ฟังไหม
ข้างเลยบ่
เออ ฮะ อันนี้บ่ มันก็จะเกินไปบ่
ข้างมานี่ มันข้างนั่นแหละ อ๋อทุกเป็นจังไดบัดนี้ แห้งก้อนเป่าเป่าแห้งก้อน
รุ่นสตาร์ทเอง
ไปรถบ่แอน ตัดเองเลยพี่น้อง ตัดเท่านั้นแล้ว
โอ้
กูฮอดนั่นว่าวิโก้โคจะนึกไป
แล้วล้างแม่งไม่ได้ทำรถไฟสตาร์ทเองเลย
เนาะ
เกินไปบ่มันถือก่อนไฟมันสตาร์ทเองบ่เกี่ยวกันเนาะ
ลำบากในการเดินทางไปหา ที่ ที่ว่าทาง มัน มันทางย่างลำบากแค่เลยเนาะมันเป็น แต่ละทาง
น้ำมันแห้งเกินเนาะมันพุ่งมาที
เนี่ยพี่น้องเลย
งูตายยังได้อยู่ งูตายยังได้ มันเปียก มันเปียก น้ำมันยังมีคือเก่าที่ดินเนาะ จะมาไปใส่
เบิ่งมาหาหมู่นั่นนะเบิ่ง
ชีไปที่มาตายก็ลอยได้เลย
ไว้แล้ว เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังคลิปนี้ก็ได้ ล้างรถนี่แหละนี่ โตน้องเอ้ย เอา สุดท้ายท้ายสุดก็ขอจบกันเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดี